กูว่าเออมีรูปนี้ด้วยว่ะ
เอารูปนี้ไปลงแม่งเลยจบแล้วก็ตั้งแคปชั่น
เออ
อื้อหือไอ้เหี้ยเอ้ย
คิดว่าฉันจะยอมแกเหรอ นี่ ต้องเป็น feel นี้
ตายตายพี่อาร์คแม่งหล่อจัง
ลองมองหน้ากูต่อยหน่อยดิ แล้วตัวมึงจะลอยไปรถได้อะ
โอ้โห
อู้ ทำไมไม่พูดเพราะๆล่ะครับน้องอาร์ม ไม่เอาแต่ยังกูลุกขึ้นมาไอพี่อาร์คกระโปง
โอ้
อุ๊ย
ย
ว้าว เลยดิ อี พี หนึ่งนะ
เย้
เฮ้ย เอาละ อี พี อาร์ ไม่เอาจริงแล้ว
มึงเขาเรียกว่าชอบ